มีข่าวดีมาบอก เปิดแล้ว เปิดแล้ว ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ ซอยคลองมะเดื่อ สิบเจ็ด กิโลเมตรที่ สิบสอง ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ทำเลทองใกล้บริเวณนิคมอุตสาหกรรมโรงงานแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดีไหมดีไหมดีไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมดีไหมดีไหมดีไหม
ตลาดสินค้าชาลีเซ็นเตอร์ เปิดให้เช่าพื้นที่ เป็นตลาดแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยเมียนมา มีสินค้าจำหน่ายมากมาย หลากหลายประเภท ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค ของใช้ อาหารหลากหลาย ลูกค้าหมุนเวียนมากมายด้วยแรงงานจากกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมกว่า สิบเก้า แห่ง เงินทุนหมุนเวียนกว่าพันล้านบาท
เอาไหมเอาไหม ดีไหมดีไหมดีไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมดีไหมดีไหมดีไหม
ด่วนลดกระหน่ำในช่วงเปิดโครงการ ให้เช่าราคาพิเศษต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าแม่ขายที่ต้องการเช่าพื้นที่ เพื่อทำร้านตัดผม ร้านนวด ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ร้านสัก ร้านมือถือ ร้านกาแฟ ร้านขายยา หรือจะเป็นร้านอื่นๆอีกกี่ปาถะ เอาไปเลยกับค่าเช่าแบบราคาพิเศษจาก หนึ่งหมื่น บาท เหลือ สี่พัน บาทต่อเดือน มีหลายแบบหลายขนาดให้เลือก มีทั้งกว้าง สี่ เมตร ลึก ห้า เมตร กว้าง สี่ เมตร ลึก หก เมตร ด้วยความสูงที่สามารถจัดวางสินค้าแบบจุใจ สูง สาม เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร มีทั้งแบบห้องน้ำในตัวและไม่มีห้องน้ำ ติดต่อด่วน คุณโชคผู้จัดการทั่วไป เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สาม ย้ำ ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สาม ผู้จัดการอัธยาศัยดี สอบถามราคาพิเศษ
เอาไหมเอาไหม ดีไหมดีไหมดีไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมดีไหมดีไหมดีไหม
หลากหลายกับกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยเมียนมา ลานจอดรถกว้างขวาง กลุ่มลูกค้าชัดเจน หลากหลายหมุนเวียนสับเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้า อย่าลืม โอกาสสำคัญที่จะได้รับส่วนลดแบบจุกๆ ในช่วงโปรโมชั่นนี้เท่านั้น ย้ำติดต่อคุณโชค เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สาม ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สาม ผู้จัดการใจดี มีลดราคาแบบจุใจ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดี
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา
ดีไหมดีไหมดีไหมฮะ
ดีฮะ
ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ เปิดเฟสใหม่แล้ววันนี้ โปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้ม เช่าล็อกขายของตลาดสด วันละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
เอาไหมเอาไหม
Wow.
เอา
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดี
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดี
และรายเดือน โปรโมชั่นพิเศษ เดือนละ สองพัน บาท พร้อมสาธารณูปโภคครบครัน สะดวกสบาย ที่จอดรถกว้างขวาง สนใจเช่าพื้นที่ สอบถามคุณโชค ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า สี่ เก้า หนึ่ง และที่คุณยุทธ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด ขอย้ำ ติดต่อขอเช่าพื้นที่ คุณโชค ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า สี่ เก้า หนึ่ง และที่คุณยุทธ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด และพิเศษสุด ตลาดนัดเปิดท้าย เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดต่อด่วน ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ พร้อมให้บริการ